มาใครถือปืนอยู่มาตีบวกคนละทีเร็วแก๊งโดเนท
ปืนปืนปืน
ปืน
เอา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 
พี่
ทีเดียวเลยเนี่ยทีเดียวเลย
อะไรครับพี่
น่าจะหกปีหกหก
กี่กระบอกเฮ้ยซูเปอร์มันก็จวนอยู่นะ
บวกสามได้ไหมบวกสามมีโอกาส
บอกไม่จวนวะ
แล้วเท่าไหร่พี่
ไหนโต๊ะไหนพี่ขอดูขอดูของก่อน
ตีบวกคนละทีนี่คือนับนับบวกไหมพี่หรือว่าเท่ากันหมด
รวมแต่งแล้วเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยของแต่ละ stage มันไม่เท่ากันนี่หว่า
ไม่เท่ากันพี่ไม่เท่ากัน
คนละทีใช่ไหมบวกสามนะผมรอรับบวกสามอ่ะ
พี่ขอบคุณครับที่ให้ตีหนึ่งคนละบวก
อุ้ยหูโคตรเหี้ยเลยอ่ะไอ้เหี้ยบวกสามไว้เบสามอัน
ผมโดนดีป่ะพี่
ผมตีไปแล้วนาทีนึงอ่ะผมตีไปแล้วนาทีนึง
เฮ้ยเฮ้ยของของของในตู้หายว่ะฮัลโหลของในตู้ล่วงแล้วหลุดหายไปไหนไม่รู้
อ้าว
ไหนมีปืนอย่าบอกนะเราเรามีปืนอย่าบอกมึงยืนดิยืนตรงนี้ดิมีปืนอย่าบอกบวกอะไรกันบ้างเนี่ย
บวกสอง
บวกสองไก่ปื๊ด
โอ้โห
เดียวบวกสามคนเดียว
ฉลาด
ไม่ได้ฉลาดหรอกพี่มันติดไง
ไม่มันมันตีไปแล้วแต่มันไอผมตีบวกสามกันไปคนละทีแล้วแต่มันไม่ติดอ่ะ
แคทใครเชือกอะเชือกอะ
พี่เชือกมันกว่าจะมาสามทุ่มพี่
พี่เชือกติดงานมั้งพี่
เลยเหรอทำไมมันมีเยอะจังวะ
พี่เชือกมันบวกหนึ่งนะ
ก็เด็กเรามันไปงัดกันเองเนี่ยพี่ มาขึ้นอย่างเมื่อกี้ขึ้นให้เวทไก่แคทไปคนละตัวนะขาดคนละตัว
เอ้ยโหลเพื่อนปืนกูมีเอฟเฟกต์นะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ดีอ่ะทำไม
รอกูบวกสามก่อน
เออถ้าบวก
อาดีเหรออาดีไม่รู้อาดีไม่รู้มีเกียร์บอกผมนึกว่าถามปืนแก๊งเรา
เราบวกสามก่อน
ไอ้ดวงดีพี่งัดได้ดีตลอดเลย
มามึงสามคนมาก่อนเลยเอ้ยมึงสองคนมาก่อนเลยไปแป๊บนึงของก่อนมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างในตู้ไปดูก่อน
ในตู้พวกผมเหรอ
มึงมีมึงมีไม่ใช่ไม่มีเลย
มันหมดไปหมดไปแล้วมั้งพี่
มึงมีแร่เลอมึงมีกูเห็นมึงเตรียมกันอยู่เมื่อกี้
แร่หมดแล้วพี่มันเพิ่งยืมผมไปสองเม็ด
พี่ใช่
มันเพิ่งยืมไปผมไปสองเม็ดแร่แดงแร่ฟ้าแร่แดงหมดแล้ว
คือผมตีบวกสามกันไปหมดหมดแล้ว
คือมึงมีอะไรบ้าง
แค่ดาราเจ็ดสิบเอ็ดเหรียญอ่ะของผมไก่เนยอ่ะ
ใช่
เสียสละให้น้องๆก่อนนะเราหลังๆนะปืนอ่ะ
ทำอยู่พี่ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่ทำให้อยู่ทำให้อยู่
ได้มาตลอด
เฮ้ยพี่ดำปืนพร้อมขึ้นแล้วพี่มาขึ้นเลยพี่
ไม่ no no อย่างน้อยพรุ่งนี้พี่มีคาถาเยอะพี่บอกเลย
no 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 เฉยต่อเลย
เขียวก็ไม่
กันแตกก็ไม่มี
ไอเดนมือเอาก่อนเลย
เก้าสองครับพี่
ไม่มีการแตกแล้วจะตีสัตว์
ไม่เป็นไรซื้อได้กันแตก
ซื้อดิวมาซื้อดิวมากันแตก
น้องๆก่อนไง
ไอดิวซื้อกันแตกอันที่สองอัน
ก็ถูกแล้วพี่เสียสละให้น้องๆก่อนอยู่แล้วตีตีมาให้เสร็จนะเดี๋ยวพี่ไปนี่ก่อน
กินไม่ได้ไปเบียร์เรียกอะไรนะ
เก้าสองนะพี่เก้าสิบสองปืนออกให้ก่อนดีค่ากันแตกอ่ะ
เออ
อะไรวะไอ้เปิด
อะไรนะสี่เก้าสองเอาให้กูแล้วก็ให้เนย
โอ้จะขึ้นปืนเองได้แล้วเนี่ยเป็นประชาชนภาษาอะไรไม่รู้
กระเป๋าสองสี่สองครับ
นี่
เลขอะไรมึงเลขอะไร
เก้าสิบสอง
เลขเลขอะไรให้ดิว
ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
ก็ขอยปื๊ด
อะไรนะ
ขอกาชาห้าพันลูกได้ไหม
อะไรอีกแล้วเนี่ย
ขอกาชาห้าพันลูกได้ไหม
มันให้หนูเติมแค่นี้พี่คุยกับมันนี่น่ะ
ใช่หมายถึงพี่ขอไม่เกี่ยวกับดิวอันนี้ไม่เกี่ยวกับเราดิอันนี้หมายถึงว่าเติมให้พี่อะ
อ่ะแบบไหนน่ะ
เก็บเหมือนกันนะปืนอ่ะ
ไม่
ปื๊ดเลขอะไร
สี่เก้าสองครับ มีแค่ดาราอย่างเดียว
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มันเพิ่งตีแตกไงพี่
ใช่พี่คือเราตี
ไอ้เลย
ไอ้เชือกอ่ะ
เอามึงนับมึงนับ
พร้อมแล้วพี่อยู่
แคท กับเวทอะ
คาพันแต่คาพานเราไม่มีนะรอรอรอไม่เป็นไรไม่ผมรอได้ผมรอ
ไอ้แคทขึ้นยังเพชรขึ้นยัง
กี่ลูกอะ
อะไรนะ
ซื้อแล้วแดง
เดี๋ยวพี่ไปชิมชิม
พี่มีดาราไหมพี่
ดวงก่อนดวงก่อนขออนุญาตเช็คดวงก่อน
ขาดอะไรบ้าง
ขาดดารากับเบบี
ดาราเท่าไหร่
ดาราไม่มีเลย
ขาดขาดเท่าไหร่ล่ะขาดเท่าไหร่ล่ะ
มาดูครับพี่
ตีเลยแคท
แต่แค่ขนาดใช้คาวพาร์ทไม่ไม่พูดดีกว่าเอาไปว่ารอดูดูดวง
วัดดวงดีกว่าถ้าอย่างนี้คือมันพูดแบบว่าเออมึงวัดดวงดีกว่า
ไม่ถ้ามันแตกทำไงอ่ะกูไม่ช่วยนะ
ถ้าแตก
ห้าล้านที่ก่อนให้ตังค์หมดเลย
ถ้าถ้ามันลดค่ามันมันแตกคือมันแตกคือมันมีสองอย่างพี่ไม่ลดขั้นกับลดขั้นนี่แหละ แต่ผมว่ามันไม่ลดขั้น ผมเชื่อ
กูก็ร้องไห้อ่ะเพราะแต่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
กูก็ร้องไห้เหมือนกัน
ร้องไห้
แคทขาดเท่าไหร่แคท
สามสิบอันพี่
ขาดกี่เหรียญอ่ะมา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 
พี่ก๊อตพี่ก๊อตเอาอะไร
พี่ก๊อตเอาให้เลยพี่
ดารามาเถอะ
ยี่สิบแปดนี่ให้ให้แคทให้แคทเวทแบ่งแคท
แค่บอกแล้ว
หก
เอาดิสัตว์รอเฮียอะไรอ่ะ
มึงมึงขาดเท่าไหร่
เอากดเลยอ่ะพี่
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ได้กดกันแตกยังได้กดกันแตกยัง
กดแล้วกดแล้ว
พี่นับดิ
ยังเลย
พี่ก๊อต
ฮัลโหลโมโนโทนสามสองหนึ่งไป
ขอแร่แดงหกฟ้าสี่
ได้
ไวเบหนึ่ง
ไม่ติด
ไอ้เหี้ยเหลือบวกหนึ่ง
โอ้โหงอมไม่
พี่ก๊อตมีเบียร์ขายไหมครับพี่
อันนี้อันนี้เวทกับแคทจะทำอะไร
ตีบวก
จีบวกครับพี่
เหลือเหลือบวก
บวกใช่ไหม
ทำไงอ่ะ
ใช่ครับ
เรามีของพอ
ทำใจ
ป้ามันก็แรง
โอ้โหจุกเลย
ผมมี
เลย
ขาดขาดแดงเอ้แร่แดงหกครับแร่ฟ้า
จวดเลยอ่ะ
ไวเบหนึ่งของผม
เศร้าอ่ะ
ห้าเจ็ดเจ็ดครับอันนี้บวกหนึ่งนะพี่
กลับเรือ
จริง
ห้าเจ็ดเจ็ด
รถอยู่ไหนเขาไป
สไตล์เลยน้อง
ข้างหน้า
เพราะผมก็ขาย จี ที บี มาซื้อเหมือนกันพี่
ไวเบหนึ่งครับ
อันนี้ของเวทแสนห้าส่วนบวกสองถ้าตีติบวกหนึ่งเสร็จเดินมาพี่เดี๋ยวพี่ตีบวกสองให้
เดี๋ยวแป๊บนึงขอซัดกาชาแป๊บ
ผมถามแล้วในไม่
ไอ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 โกลเด้นทิเก็ตกับซิลเวอร์
ขายแรกไฟฟ้าไฟแดงหรือเปล่าครับ
เออ
พันกับหมื่นหนึ่งพี่
ห้าใช่พี่ห้าพัน
เออห้าพัน
พี่กลับไปใส่สูตรแต่แรกก็จบแล้วเลย
ไม่เหลือบวกหนึ่งไอ้เหี้ย
เจ็ดห้าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอเวทไม่ติด
สมเพศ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 
ติดพี่ติด
มามามาตีบวกสองมัน
เหลือบวกหนึ่งไอ้เหี้ย
อันนี้บวกยังเนี่ยฮัลโหลเบิร์ดกับไอเนี่ย
มึงฟังเสียง
มีดาราป่ะเวทมีดาราป่ะดาราหมด
เหลือในตัวอยู่หกสิบพี่
เฮ้ยพอพอพอ
ห้าเจ็ดเจ็ดครับ
ทำได้อะ
ผมมันต้องมีกันกันแตกครับพี่
อันแต่เดี๋ยวซื้อดิว
เดียวเดียวเดียว
เป๋าสี่สามหกครับ
มันห้าสิบหรือเจ็ดสิบวะ
เจ็ดสิบห้าพี่เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าหรอ
อีกสิบล้านหมัดอะพี่
ต้องขาเพิ่มมะดาราเรื่องนั้น
อ่ะครบปะ
แป๊บนึงพี่ขอดู
ยังให้ทีหนึ่ง
เดียวเดียวขอซื้อกันแตก
มันแตกห้าสิบกับเจ็ดสิบห้า
กันแตก
แล้วก็ใส่
เม็ดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวกันแตก
มันจะคิดเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง
ประมาณแสนแปดแสนเจ็ดแสนแปดผมขายเพื่อนแสนห้าพี่
โอเค
แคทเพื่อน
แค่ไม่กี่เม็ดนะเพราะกูใช้ตีไว้ไอ้นี่หมดแหละมาเช
ซื้อเม็ดเดียวเม็ดอะเม็ดสองเม็ดเอง
ตีไม้รวมๆร้อยห้าสิบเจ็ดแล้ว
ให้
เออ
ไอ้แคทต่อเลย
เรื่องรับไปหนึ่ง
กิฟไม่ได้ผมให้ไปแล้วอย่างละร้อย
ทำไมวะ
พี่กอก็ได้พี่พี่บอก
ทำไมมันถึงลดขั้นวะมันแค่แบบ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการติดกับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการล่วง
พี่ต้อง ขาเพิ่มอีก ยี่สิบอ่ะมันถึงจะให้แคทได้อีกรอบ
โอเคเฮ้ยเอาเหรียญดารามาเพิ่มหน่อยดิพวกมึงอ่ะคนละห้าเหรียญสิบเหรียญอ่ะมึงยังงอมอะไรกันวะเดี๋ยวค่อยตีใหม่สัตว์
ครับขอบคุณครับ
บอกยี่แปดมึงจะงอมอะไรไว้ปืน
พี่เรื่องแล้วพี่
ยี่แปด
พี่เวทไปคลิปเลยนะ
มันงอมเลยพี่ชาย
ไม่หนูหนูตีบวกหนึ่งได้ไหมแคทของหนูอ่ะ
เราขาดไดเบครับพี่สี่สาม
เดียวขอกันแตก
ไอ้ฟิวแม่งเหมือนบอกอาวุธวันนั้นเลยว่ะไอ้เหี้ยเนย
ค่าไปเบสแสนห้าถ้าติดบวกหนึ่งแล้วตีบวกสอง
ขาดอีกไหมเนี่ยพี่ก๊อต
ยี่แปดยี่แปดยี่แปดไม่รู้ว่าเดี๋ยวน่าจะพอนะน่าจะพอนะ
อ่ะงั้นงั้นรอแล้วกันผมรออย่างนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปกันละ
สู้ๆนะ
บวกหนึ่งก่อนน่าจะติดอยู่นะพี่ว่าติดปะ
ติดพี่
เออเอาบวกสอง
แล้วบอกสอง
เอาของที่พี่นี่
ไม่มีดารานะพี่
เลขอะไร
มีแต่เพชรฟ้าเพชรแดงสี่สามหกครับ
บวกบวกสองนะพี่
มีใช่ปะโอเคเวท
มันต้องใช้
เอ้ยเอ้ย
คาคาไว้ก่อนไหม <laughs> ของเยอะ
ตุนหนึ่งเพื่อน
กันแตกในตัวกูมันยังมี
ไอเดียวบอกสองต้องใช้นี่ปะ
ไอ้
กันแตก
เปล่า
แน่แน่ต้องใช้ต้องใช้
เอากันแตกกูไป
กันแตกมัน
เปล่าอะไรเดี๋ยวไอ้แคท
แคทเนี่ยเอากันแตกที่
สี่สามหก
สดเลยสดเลยโนคาพาร์ทสดเลย
เฮ้ยมันไม่ต้องใช้ก็ได้มันห้าสิบ
ทีเดียวเว้ย
มึงค่อยใช้
สดเลย
ไม่ต้องใช้ใช่ปะกันแตกอะ
ใช้ใช้กันแตกใช้แต่คา
กันแตกใช้นะกันแตกต้องใช้นะต้องติ๊กนะห้าสิบห้าสิบฝั่งไหนจะเป็นของแคท
น้ำเงินพี่
ติดปะ
ติดพี่
เออ
มันชิงเดียวเลยอ่ะมึงดูดิ
เร็วเร็วกี่ลูกได้
ไอ้
ขาไว้ก่อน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 บวกสองมันได้อะไรเพิ่มบ้างอ่ะ
พันพี่
มีบอกปะ
ใบเดียว
น่ะระยะ
ได้แค่ระยะเพิ่มจากห้าสิบเป็นห้าห้าพี่แค่เนี้ย
นอนจังวะ
ได้ดวงได้เลยเพราะว่า
ฮัลโหลตอนพวกมึงขึ้นสองพวกมึงก็ขึ้นได้ แต่ตอนขึ้นสามพวกมึงก็ตกมา
พี่แนะนำให้รับแร่ฟ้าแร่แดงนะพี่มองว่าแม่งไม่ได้ใช้ของเยอะเท่านั้นขนาดนั้น
แล้วแต่ดวงอะพี่
แต่น่าจะหนักแค่กันแตก
พี่สุป้าไม่โคตรเท่เลยว่ะเท่ชิบหาย
โอ้ยที่มันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่หว่ากูเพิ่งเห็นในสัตว์
โคตรปากเจ็ด
ใช่มันต้องใช้คาพาร์ทพี่
ป้าสีขาว
มีกระบอกเดียวใช่นะที่ยิงยางได้
ไอ้ติดบวกสามเลยเหรอ
ไอดิวไอดิวได้ไอดิวไงมันมีไอดิวคนเดียวตอนเนี้ยที่เหลือบวกสอง
โคตรดวงดีอะพี่อย่างละหนึ่งทีอะ
อีกทีไม่น่าพี่ก๊อต
ไอไอปื๊กไอไอเนยมันตีไปแตกรถ
อีกทีอีกทีนี่คือของไม่มีแสงแล้วนะมีแต่ขายนะ
ดิวคาพาร์ทเท่าไหร่
ตอนหนูขอซื้อไปอีกสามเม็ดได้ไหม
พี่แซมไปพันลูก
สองแสน
ได้
รอชมเลยว่าความคุ้มเท่าไหร่
สี่สามหกพี่
รอแอนดิวแอร์ไอไอไอ
ราคาเดิมยี่สิบแปด
เอาอีกรอบเลยเหรอ
อันนี้ขอซื้อไอ้เขียวๆหน่อยดิพี่
แร่ผมไม่มีว่ะ
เขียวเขียวคืออะไรหรอ
คาพาร์ท
ไม่มีพี่ไม่มีต้องไอดิวต้องไอดิวคาพาต้อยดิวถ้าคาพาต้อยดิว
สี่สามหกเท่าไหร่อ่ะ
ดาราพี่มีนะดาราพี่มีสี่สิบเหรียญเอาไปใช้ได้
เดี๋ยวไปตีกันเดี๋ยวดูฮะว่ามันเท่าไหร่
อยากหวดว่ะ
ไม่มีดารา
อยากหวดก็ต้องเป็นหนี้น้อง แต่ไม่ใช่หนี้
ไม่เงินเงินผมเหลืออยู่แล้วพี่
ซื้อได้เนี่ยมีของเอาไหมไวเบย์มีขายอยู่
มันใช้ดาราห้าสิบอ่ะพี่
แค่แค่แค่สองแสนห้าก็ได้ค่าค่าค่าใบเบงเดี๋ยวสองแสนห้า
คุณถามแคทดีว่าตีดีไหม
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
แคทไอเวสมันถามว่ามันจะตีปืนดีไหม
ว่าไง
ขายเป็นไหม
อันนี้ขอซื้อดาราหน่อย
อ่าได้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 ให้พี่นะเรียกอะไร
สี่สองเจ็ด
เก็บมาตั้งนานผมไม่เคยใช้กล่องอ่ะ
โอ้เฮียกู
เก็บตังค์เวสแสนห้าค่าอะไร
ห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้า
มา
กูซื้ออยู่ดี
พี่ก๊อตมา
อันนี้ขอซื้อดาราหน่อยดิห้าสิบ
เอาอะไรไอ้เวสโอนค่าไวเบย์ก้อนแรกพี่ยัง
อ่ายังพี่เงินมีเงินแดงยังไม่ได้ยังไม่ได้แลกครับเงินแดงอยู่ตู้แดง
ได้
แค่นี้นะ
เดี๋ยวค่อยเคลียร์รอบเดียว
เอากี่เม็ดเวสสามเม็ด
ครับ
เอาสามเม็ดพี่
เลขอะไรเลขอะไร
สี่อะไรนะ
เลขห้าเจ็ดเจ็ด
ไปเอาดาราไหมเอาดาราพี่มีเนี่ยเอาไป
เอา
อันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์
ให้โอนเดี๋ยวเรา
ห้าศูนย์
อะไรเจ็ดเจ็ดนะห้าเจ็ดเจ็ดนะ
ใช่ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าเจ็ดเจ็ดพี่
อ่ะไปน้อง
แคทเอ้ยไอดิวเดี๋ยวซื้อคาพาร์ทกับกันแตกอัน
กองตีอย่างเดียวว่าตอนเนี้ย
แร่อย่างละร้อย
นี่กูบอกให้นะไอ้พวกดินอยู่นะแล้วถ้าแคทมันโบกสามนะมึงไม่จมดินเลยเหรอ
ไปเลยอ่ะกูไปช่วยมึงด้วย
น่าจะออกตรงนี้เลยพี่รวม
เฮ้ยแคท
โอ้โห
ฮัลโหลนอนร้องไห้ไปปืนมันก็ไม่บวกขึ้นหรอก
ไม่ลดพี่
สมเพศกับพวกที่มันตีแล้วตก
รอกูแป๊บนึงไอ้คันตุ้งเหรอ
รอถึงวันมึงตีอ่ะแล้วถ้ามึงตบขึ้นมา
ขอให้มึงหอนเหี้ย
แล้วมึงอย่าหอนนะ
เฮ้ยมีใครมีแร่บ้างในวอมีใครมีแร่ขาย
ฮัลโหลกูขาดกล่องตีเก้าสิบเก้ากล่องอ่ะ
พี่ก๊อตยังไม่มีพี่เดี๋ยวค่อยตีแล้วพี่เปล่าเลย
ผมมีเหรียญ
แร่พี่มีเนี่ยซื้อพี่ไป
ห้าสี่หนึ่ง
อย่างละร้อยนะพี่พี่มี
เซ็ตพอดีเซ็ตสุดท้ายพอดีเลขอะไรห้าเจ็ด
เซตเอ้ยห้าเจ็ดเจ็ดครับ
เคลียร์เคลียร์ทีเดียว
นู่นนะครบปะวะ
ไวเบสี่เม็ดแร่
ไอดิวคาพาร์ทแบบกันแตกเจ็ดห้า
เรียกอะไร เอ้ยไปเรียกอะไร
เป่าห้าเจ็ดเจ็ดนั่น
หกแสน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 แสนแปดแสนเม็ด
ไม่รู้น่าจะเยอะมั้งกูครับดารา
เออเผื่อเป็นอาจจะเป็นไอเวทก็ได้นะเว้ย
เปิดกระชา
เอออาจจะเป็นไอเวทก็ได้นะเว้ยเฮ้ยหรือว่ากระบอกนี้จะเป็นของไอเวทวะบวกสามอะ
ไม่มีอะไรแน่นอน
เปิดกระชามันจะได้กี่เอ็มวะสามลูก
ไอ้หน้าเฮียเอ้ยมันมันนอนร้องไห้เฮียตรงนี้วะ
ใครมีใครมีไอ้ดิวดิวดิวมีวูคองลูกเก่าเหลือปะสักลูกหนึ่ง
หมายถึงว่าลูก
ลูกลูกที่ยังไม่เปิดอ่ะมีปะ
มี
ร้องไห้ไปมันก็ไม่ได้กลับมาเว้ยปืนน่ะ
เก็บวะ
พี่ไม่ได้เก็บไว้เหรอ
เก็บพี่เก็บแต่ลูกที่มันเปิดออกมาแล้ว
มึงขนไปเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นของเราวะมันเสือกเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะที่มันตกอ่ะทำไมวะ
เออคนเรามันเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันเว้ยขนาดตอนตีอาวุธมึงยังตีแบบมึงใช้ดวงตอนตีอาวุธไปหมดแล้วไงตีมาเชตีไม้มึงอ่ะตีมีดมึงอ่ะ
คือว่า
แต่กูไม่ได้ตีแบบมันนะทำไม
ดวงมันไปหมดแล้วอ่ะ
มันพวกบาปหนามันไม่ได้หรอกทำบุญเอา
เอ้ยฮัลโหลกูสามารถขาย เอ็ม ไนน์ กับไม้พูบวกหนึ่งได้ปะมันตีติดมา
ขายได้
โพสขายได้ไหมให้นายกเทรดมันเหลือในตู้
บอกว่านายกเทรด เคยเล่นเซิร์ฟโรงเรียนป่ะ
คนคน
ค่าเทรดร้อยหนึ่งอะ
คนคนที่กำลังจะถือบวกสามมาแล้วเน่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 กูบอกให้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี้ยไปข่อยเวท
มับงอม
แล้วมันไม่ลดด้วย
นี่นี่มึงมาดูนี่มาดูนี่
นี่เป็นไงกูบอกแล้วกูบอกแล้วมันจะยิงยางโชว์แล้วนี่คือจะวิ่งไปยิงยางแล้วเอาช็อตแล้วเอาช็อตแล้ววิ่งไปยิงยางแล้วเฮ้ยยางแตกนะ
มันดึง มันดึงจัดเลย
เฮ้ยแตกนะอย่ายิงนะอ้าวไม่แตก
หมดแล้ววะ
พี่ก๊อตทำอะไรอยู่
บวกหนึ่ง
ไม่เตะ
เป็นไง
อยู่เลเวลครับอยู่เลเวลสรุปคือไม่มีใครบวกสามติดเลยไอสัตว์เอ้ย
มันยากเลยนะพี่ยากยาก
ปะเดี๋ยวไปเคลียร์ตังค์กัน
ไอ้ตั้งนะแม็กกระสุนแม็กเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ติด
ในร้านสามพัน
สามพันพี่
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลใครมีปืนมาเอาตังค์เบิกค่ากระสุนหน่อย
เฮ้ย
เก้าสองครับพี่
ไอ้คัทมาเบิกค่ากระสุนนะมัน
ไอ้ที่มีเหรอ
ไม่มีผมมั่วทรง
เลขเลขเลข
เก้าสิบสอง
เบิกด้วยเหรอ
ไม่เบิกก็ได้ เพราะว่ามันได้เยอะไปอยู่ใช่ใช่
เอ้ยในกาชา
สี่เก้าสองครับ
เออมีได้มาหกเจ็ดร้อยอ่ะ
สี่อะไรนะ
ห้าแค่ห้าลูก
สี่เก้าสองครับ
มีให้เบิกก็เบิกไปน้อง
ทำไมไม่เท่าเทียม
ของเชือกด้วย
ฮะแสนห้าใช่ไหมพี่ของตัวเองโอเคโอเครู้แล้ว
ทำไมสองคนนั้นไม่เท่าเทียมทำไมเราถึงไม่เท่าเทียมกับ
ไอ้ดิวมารับก็ได้เอาให้คัท
ก็เลยอ่ะ
ทำไมเรายังไม่คงไว้ที่สอง
ดิวเลขอะไร
เออเรารู้งี้เราน่ากลับไปใส่สูตรตั้งแต่ใส่สองไว้เฮีย
เออเราก็
ไอ้ดิวยืมรถแป๊บนึง
ไปแล้วค่อยมาตีวันที่เรามีเม็ดเขียว
เคลียร์เนาะมีใครไม่ได้ของอะไรไหมวะนะขอนึกก่อนเฮ้ยเฮ้ยกูลืมอย่างหนึ่งสำคัญมากถุงห่อศพไอสัตว์หัวบ้านมาเอาก่อนหัวบ้านมาถุงห่อศพก่อน
ดิวดิวรับ
พี่อยู่เรเบลไอ้บ้านสามมันต้องมาได้กูอยู่เรเบลคนเดียว
แป๊บนึงนะพี่แต่งรถอยู่
เอาพี่ซื้อแล้วเหรอพี่ดู
ซื้ออยู่ซื้ออยู่
ว้ายพี่เตอร์
ห้าห่อคนละห้าห่อ
มีใครอยู่เลเวลไหมพี่ขำไหม
เออฝากรับหน่อย
ซื้อเหรอ
หลงอยู่ไหนอะ
สามสิบห้าคูณหกสามสิบ
ล่างพี่
ไม่ได้อยู่ข้างบน
ใช่นะ
ไม่ไม่ครับอยู่เลเวล
เลขห้าศูนย์หนึ่งพี่ห้าศูนย์หนึ่ง
อะไรเปล่า
เออไม่ได้อยู่ข้างบน
สี่เก้าสองครับ
ไอ้เว้ยกูพิมพ์ไปในข้อความนะตังอ่ะ
เออเออพี่มันเลย
เดดดอทงัด
พี่กิฟอะไรมา
โคตรเยอะ
มันไม่ไปวะ
ผมมาปืนแล้วพี่มาแล้วโอเคครับ
กระเป๋าสี่สองเจ็ดครับ
ปืนเก้าสอง
อะไรนะ
เก้าสิบสอง
บ้านไหนมีบ้านไหนยังไม่ได้รับไหมมีปื๊ด
กำลังกำลังไป
เหลือแพทกับคูปเหลือแพทกับคูปแพทกับคูปอยู่ไหนพี่เอาไปส่งให้ได้มันไม่มีน้ำหนัก
ไปเอาที่แลนด์เหลืองก็ได้
ไหนนะพี่พี่ปื๊ดไปไหนอ่ะพี่ปื๊ดกลับดิรออะไรอ่ะปืนไม่
รอผมด้วยพี่ผมไม่มีรถ
บวก
แพทอะไรเปล่า
สามคนไม่ใช่เหรอพี่
บ้านสามอยู่อยู่ไหม
ชิบหายพี่ท็อปผมผมผมเพิ่งมาเกาะพี่เอาไว้ก่อนได้ไหม
ไว้ก่อนก็ได้แต่คนอื่นคนอื่นอยู่ฝั่ง
สี่คนสี่คน
พี่ขายยา
ยังยังถุงพี่ให้ไอเดียวยัง
โอเคเดี๋ยวไป
เออให้ดีไปแล้วพี่อยู่ที่เดียวอยู่ที่เดียวอยู่
แลนแลนเหลืองไหมตัวแดง
หนึ่งแปดแปด
ตอนนี้เลยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเค
หนึ่งแปดแปดแก๊งมีโกดังเออโกดังเหลือไหมพี่
โกดัง
อ่ะก่อนได้ผมเรียกที
แก๊งหมดแล้วแก๊งหมดแล้วเฮ้ยกุญแจงัดโกดังใครถืออยู่แล้วไม่กล้างัดให้พี่ไก่แพทงัดได้นะ
หลังรีเดี๋ยวซัดกันห้าหลังพี่
เฟยบอกว่าเฟยซื้อ skin ใหม่มาสามล้านสอง